ที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานสรุปผลการประชุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 17 ขออภัยค่ะ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2566 โดยมีการถ่ายทอดสัญญาณผ่านระบบออนไลน์ไปยัง 20 อำเภอ เพื่อส่งคืนข้อมูลและประสานการปฏิบัติงานในพื้นที่โดยในวันที่ 17 เมษายนค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สรุปสถิติอุบัติเหตุในวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2566 ค่ะ มีอุบัติเหตุสะสม 24 ครั้ง บาดเจ็บ 21 คน เสียชีวิต 4 คน เป็นชายทั้งหมดค่ะ ส่วนสาเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดจากการขับรถเร็วเกินกำหนดค่ะ ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์ด้านตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีได้รายงานผลการเรียกตรวจยานพาหนะระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 61,731 คันค่ะ จากสถิติพบว่าปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุยังคงเกิดจากพฤติกรรมการขับขี่ โดยเฉพาะเมาแล้วขับ ขับรถเร็ว และการไม่สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันทางนี้ค่ะจังหวัดจะได้นำสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนข้างต้น ข้อมูลจากพื้นที่ที่สะท้อนกลับมา และการวิเคราะห์สาเหตุจากการประชุมสรุปผลประจำวัน เพื่อกำหนดการจัดเวทีถอดบทเรียน การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2566 เพื่อวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ สภาพปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่นำมาเป็นเครื่องมือสำคัญค่ะ เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ให้เกิดประสิทธิภาพตามบริบทของแต่ละพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ใน3รายเนี่ยบริษัทกลางได้มอบสินไหมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
คิดจากกองทุนจะจ่ายและดำเนินคดีกับเจ้าของ
การบริหารจัดการ การลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อม การลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ การลดปัจจัยเสี่ยงด้านผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ การช่วยเหลือหลังจากการเกิดอุบัติเหตุ ควบคู่กับการประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกและสร้างความตระหนัก ด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชนในพื้นที่ผ่าน